และนี่คือโฉมหน้าอาสาไร้พุงของเราทั้งสองคนครับ
ขอให้เต็มสู้ๆขอให้ลดพุงได้ กินผลไม้เยอะๆ แล้วออกกำลังกายบ่อยๆฝากถึงตินนะคะว่าอย่ากินดึกๆ เดี๋ยวจะอ้วน เดี๋ยวจะลดไม่ได้ อยากให้ไอซ์กินผักเยอะๆ ออกกำลังกายบ่อยๆลดการกินไขมัน แล้วก็ขอให้ไอซ์ลดพุงได้ อาตินต้องไม่กินฟาสต์ฟู้ด ขอให้ไอซ์สู้ๆ ออกกำลังกายให้ได้ อย่ายอมแพ้ง่ายๆสู้
ขอต้อนรับคุณไอซ์และคุณอาตินเข้าสู่ขบวนการไร้พุงครับ
หากการมีพุงดูท่าเป็นเรื่องใหญ่ จะทำอะไรก็ดูไม่มั่นใจ เพื่อนว่ามาเกินแม้ว่าบึกมากไป แต่อยากตั้งใจให้มันลดลง มาสิมา มาเข้าขบวนการลดกันเบิกบานทุกวัน มาสิมาไม่ยากเธอเริ่มทำเอาก่อนพุงออกไปกันไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแค่ทำจริงจังลดวันละนิดละหน่อย ออกแรงบ่อยๆช่วยเสริมกันเข้าไป เพื่อนก็ช่วยกัน แม่ก็มาช่วยเรา ก่อนพุงก็คงจะหายไป มาสิมา มาสิมา มาเข้ากระบวนการไร้พุง
กับภารกิจนะครับที่ทั้งสองต้องทำให้ได้ครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดำเนินชีวิตและมีสุขภาพที่ดีขึ้น
สู้เขาต่อไปนะอาตินและไอซ์อาสาไร้พุงแห่งอยู่เย็นวิทยา เราจะเป็นกำลังใจให้นายตลอดไป จำไว้ให้มั่น อารมณ์ดีอาหารเหมาะสมออกกำลังกายสม่ำเสมอคือเคล็ดลับสามอที่จะเป็นมนต์วิเศษพานายไปสู่เป้าหมายไร้พุง
วันพรุ่งนี้เขาทั้งคู่จะเริ่มภารกิจไร้พุงจะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามชมครับ
ไม่ใช่ตินกินหมดนะห้าทัพพี
แต่นี่ไม่ได้ใช้ทัพพีเนี่ยแต่นี่ไม่ได้ใช้ทัพพีเนี่ย
พุ่งพุ่งพุ่งอนาคตจะยุ่งถ้าเราพุงใหญ่ อนาคตจะไกลถ้าเราพุงยุบ เราจะโตเราจะฟิตจะเป็นแนวหน้า ชวนมารวมกำลังมารวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงขบวนการไร้พุง